สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาขายคลิปครับเหรียญพุทธโฆษาจารย์เจริญครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับชมและฟังด้วยนะครับ เหรียญนี้ผมเลี่ยมพลาสติกไว้หลายสิบปีแล้วครับผมไม่อยากจะแกะครับ เพราะเหรียญก็ไม่มีอะไรมากครับต้องดูความคมชัดของเหรียญเท่านั้นแหละครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญใบโพธิ์ครับ ครับ เขียนไว้อยู่ครับสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เจริญครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเหรียญนี้เป็นเหรียญใบโพธิ์ครับ ครับองค์พระก็ชัดอยู่นะครับท่านต้องดูความคมชัดดูหน้าตาให้ชัดอย่างนี้นะครับลมดำก็ต้องลมดำแบบนี้นะครับ มันดำไม่ดำเงานะครับไม่ดำเมี่ยมนะครับ ดำเทาๆอมครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ ครับเหรียญคลิปนี้ผมยังไม่ทำนานนะครับเหรียญนี้ครับมันไม่ค่อยพบเจอแล้วครับ ครับผมจะหมุนให้ท่านดูนะครับ นี่ครับ ให้ท่านดูรอบๆครับองค์พระครับผมเลี่ยมพลาสติกไว้แล้วผมไม่อยากจะแกะครับถ่ายอย่างนี้แหละครับให้ท่านดูชมครับ พอเข้าใจได้อยู่นะครับ ครับพอเข้าใจได้อยู่นะครับและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับคลิปนี้ผมไม่ทำนานนะครับ ประมาณไม่เกิน 5-6 นาทีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เป็นเหรียญพุทธโฆษาจารย์เจริญครับ วัดเทพศิรินทร์ครับเป็นเหรียญใบโพธิ์นะครับ รูปใบโพธิ์ท่านก็รู้อยู่นะครับท่านก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ เป็นรูปใบโพธิ์นะครับฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ เหรียญนี้ผมเลี่ยมไว้หลายสิบปีครับ เพราะเหรียญมันเล็กครับ ครับกลัวสึกครับ จึงเลี่ยมเอาไว้ครับใช้เวลาการเลี่ยมสมัยก่อนครับจนพลาสติกลานหมดแล้วครับท่านดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ เหรียญนี้ถ้าอย่างนี้แหละของใครก็แท้ครับ มันหาไม่เจอแล้วครับมันเหรียญเล็กๆครับเหรียญเล็กๆครับเท่าปลายนิ้วก้อยนี่ครับ ครับเท่าปลายนิ้วก้อยนี่ครับ ดูชมอย่างเข้าใจครับ เป็นเหรียญใบโพธิ์พุทธโฆษาจารย์ครับ วัดเทพศิรินทร์ครับหลวงพ่อพุทธโฆษาจารย์เจริญครับ หากันยากนะครับไม่ค่อยเจอครับเหรียญเล็กๆสวยๆครับเดิมๆครับองค์นี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมถ่ายพร้อมพลาสติกให้ท่านดูครับ ตั้งข้อความให้ท่านชมมีความสังเกตดีๆนะครับ นี่ครับขอบก็จะเป็นขอบอย่างนี้นะครับดูนะครับขอบเหรียญก็ต้องดูด้วยนะครับ ครับ ขอบตัดไม่ต้องดูแล้วครับองค์นี้ผมจะไม่ถ่ายขอบตัดครับ ผมจะไม่สร้างวาทกรรมเรื่องขอบเด็ดขาดครับ ชมและฟังเข้าใจครับหน้าตาอย่างนี้นะครับชัดครับ เห็นไหมครับ หูตาปากจมูกครับชัดเจนนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ นี่ครับดูดีๆนะครับ ครับเหรียญนี้หายากนะครับเหรียญเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับผมถ่ายให้ดูครับธรรมชาติของเหรียญท่านต้องดูให้ออกด้วยนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจและเรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ศึกษาอย่างเข้าใจครับ ครับผมให้ข้อควรสังเกตชัดนะครับ ผมไม่แอบแฝงครับไม่ซ่อนเร้นซ่อนปมครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เหรียญอย่างนี้ครับถึงจะแท้นะครับดูครับ ดูและชมครับดูให้รอบๆเลยครับ ผมเลี่ยมพลาสติกไว้ครับไม่อยากจะแกะครับ ครับ ไม่อยากจะแกะครับนี่ครับชมครับนี่ครับชัดไหมครับ นี่ครับ ครับมาชมด้านหลังกันนะครับ นะครับด้านหลังครับเป็นเย็นลายยันเต้าครับไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรอะไรครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับทำความเข้าใจด้วยกันครับเห็นไหมครับเขาออกสีรุ้งแล้วครับ เหรียญเขาดำรุ้งนะครับ นี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ และเรียนรู้อย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ผมหมุนให้ท่านดูทุกอนูเลยครับ นี่ครับ เหรียญต้องชัดเจนอย่างนี้ครับไม่บวมเบอร์นะครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจและเรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ศึกษาไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ผมให้ข้อควรสังเกตที่ชัดเจนอยู่นะครับ ชัดเจนครับไม่ได้ปกปิดไว้อะไรนะครับไม่ได้ซ่อนปมเอาไว้นะครับ ครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ชมหน้าต่อครับ นี่ครับเหรียญพุทธโฆษาจารย์เจริญครับเขาเขียนไว้บอกอยู่ครับ พุทธโฆษาจารย์เหรียญสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ครับ พุทธโฆษาจารย์ครับเจริญครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ ครับวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพเรานี่แหละครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับสวยไหมครับ ดูใช่ไหมครับชัดไหมครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับเพราะคลิปต่อไปเราจะลง เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ